ช่วง GP Race Access สนับสนุนโดย น้ำมันเครื่องอิเดมิตสึเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่น ศึกโมโต GP 2025 ผ่านไปแล้ว 5 สนาม ท่ามกลางการลุ้นแชมป์สุดเข้มข้น ขณะเดียวกันแฟนมอเตอร์สปอร์ตไทย ก็ได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ ในการเชียร์ก้อง สมเกียรติจันทรา นักแข่งโมโต GP คนแรกของไทย ที่ลงแข่งในสังกัด Idemitsu Honda LCR ช่วง GP Race Access by Idemitsu สัปดาห์นี้ จะขอผ่าฟอร์มนักบิดรหัส SC35 ในช่วงต้นของฤดูกาลก่อนที่การแข่งขันโมโต GP จะขยับเข้าสู่ซีซั่นยุโรปยาวเหยียด 12 สนาม เริ่มจากสนามที่ 5 ที่เฮเรสประเทศสเปน เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ไปจนถึงสนามที่ 16 ที่มิซาโนประเทศอิตาลี ในช่วงเดือนกันยายน ผ่านมุมมองของโค้ชฟิล์ม รัฐภาควิไลโรจน์โดยนักบิดอิเดมิตสึฮอนด้า LCR จากประเทศไทยทำผลงานจบอันดับที่ 18 หลังออกสตาร์ทอันดับ 22 ที่สนามประเทศไทย ขณะที่สนามที่ 2 ที่อาร์เจนตินายังคงรักษาผลงานจบการแข่งขันอันดับ 18 ขณะที่สนามที่ 3 ที่สหรัฐอเมริกา สมเกียรติที่เริ่มเผชิญกับงานหิน ออกสตาร์ทจาก grid ที่ 21 และสามารถขยับจบอันดับที่ 16 พลาดการเก็บแต้มไปเพียงอันดับเดียวเท่านั้น
3 สนามแรกเนี่ยก็คือเป็นหลาย ๆ อย่างที่เราได้เห็นองค์ประกอบอย่างสนามแรกที่สนามช้างเนี่ยก็คือเป็นสนามบ้านเกิด ก็คือเขารู้อยู่แล้วว่าขับขี่อะไรลายยังไง แต่ว่าเหมือนหาข้อมูล เตรียมที่จะไปอาร์เจน ซึ่งอาร์เจนเองเนี่ยก้องเองเนี่ยก็ขับขี่ได้ดีในรุ่น Moto2 นะครับแล้วก็มีข้อมูลจากสนามช้างมาประกอบด้วย ก็เกือบที่จะคว้าแต้มนะครับที่อาร์เจนตินาเป็นแนวทางที่ดีที่เราจะเห็นว่าเขาเนี่ยมีโอกาสแล้วแต่พอมาถึงที่อเมริกาเนี่ยที่ออสตินก็ดูน้องอาจจะค่อนข้างเครียดนิดนึงเพราะสนามเนี้ยมันจะหา setup ที่ลงตัวยากนะครับสำหรับออสตินเองเนี่ยมันจะใช้เรื่องของ การขับขี่ที่ต้องมั่นใจกับตัวรถ ซึ่ง setup เนี่ยจะหาให้มันลงตัวในแต่ละ sector เนี่ยยากมากนะครับก็เลยอาจจะเหมือนสับสนหรือกังวล พอสมควรสำหรับก้องนะครับก็เลยคิดว่า เขายังต้องการเวลาอีก เพราะว่าอุปกรณ์ในรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ระบบอิเล็กทรอนิกส์เอง หรือว่าเรื่องของ aerodynamic ต่างๆ ที่ผมคิดว่าก้องเองเนี่ยยังได้ทดลองไม่ครบด้วยซ้ำอาจจะลองของใหม่ๆอยู่ ซึ่งรถของเขาก็เป็นปีล่าสุดนะครับ ก็เลยคิดว่ามันหลาย ๆ อย่างที่อาจจะต้องเอามารวมกัน ก็คือทั้ง 3 สนามผ่านไปก็จริง แต่ว่าไอ้สิ่งที่เขาต้องเรียนรู้เนี่ยมันมีอีกมากมาย
หลังผ่านการแข่งขันสนามล่าสุดที่เฮเรส ประเทศสเปน หลังจากนี้สมเกียรติจะต้องลุยในการแข่งขันซีซั่นยุโรป ซึ่งโค้ชฟิล์มเชื่อว่าด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วทุกสนามในโมโต2บวกกับ test rider ของ HRC ก็น่าจะมีผลช่วยให้สมเกียรติทำผลงานได้ดีขึ้น และเป็นไปตามเป้าที่ตั้งเอาไว้
ในยุโรปเองเนี่ยต้องบอกว่าทาง น้องก้องเนี่ยอาจจะมีปีนี้เราโชคดีที่มี test rider เป็น Alex Espargaro เข้ามาด้วย แล้วก็มีทีม test ที่เป็นยุโรป ข้อดีก็คือเขาอาจจะหาข้อมูลตรงนี้เอามาใส่ให้ก้องพร้อมละก้องก็คือเหมือนต้องไปปรับตัวให้เร็วเท่านั้นเองในการหา setup 1 2 3 คือ มาอยู่ที่ไทยหรือว่าในทวีปยุโรปมันอาจจะต้องหาประมาณสัก 10 setup น้องก็อาจจะยังต้องค้นหาอยู่แต่ว่าถ้าไปยุโรปอาจจะเหลือแค่ 5 เพราะว่ามี test rider มีทีม test ของ Honda ที่ยุโรปอยู่แล้วเนี่ย น้องอาจจะต้องไปเลือกให้เร็วปรับตัวให้เร็วเท่านั้นเองก็คิดว่าในช่วงฤดูกาลที่แข่งที่ยุโรปเนี่ยมันอาจจะ กระชับมากขึ้น แล้วก็โอกาสที่จะทำผลงานดีๆเนี่ยมันอยู่ที่ช่วงจังหวะปรับตัวและซ้อมเพราะว่าสนามเนี่ยน้องผ่านมาแล้วแต่จะเป็นครั้งแรกอย่าลืมเป็นครั้งแรกที่น้องเนี่ยไปแข่งแต่ละสนามในรุ่น MotoGP ผมเองก็มั่นใจกับน้องเพราะว่ามีการเตรียมความพร้อมการฝึกซ้อมต่างๆเนี่ยทางทีมเขาก็ดูแลในเรื่องของเรื่องร่างกายค่อนข้างดี แล้วก็เรื่องของการ set up ต่างๆเนี่ยในการที่จะวางแผนในการแข่งขันเนี่ยผมคิดว่าเร็วๆนี้นะครับเราจะเห็นน้องก้องสมเกียรติจันทราคว้าแต้มแรกใน MotoGP ให้เราได้ครับ